สวัสดีค่ะทุกคน มีใครโชคดีกับปฏิทินคำชะโนดบ้างหรือเปล่าคะ วันนี้เข้าด้วยนะ เข้าเต็มๆเลยค่ะ นี่ ถ้าใครวิ่งนะ ข้างบนอ่ะ เราบอกแล้วว่าเลขข้างบนเลขวิ่งอ่ะ จะเข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ วันนี้มีใครได้บ้างนะ ตรงๆเลยค่ะทุกคน แปดเจ็ดหก เนาะ นี่ไง หกเจ็ดเจ็ดหก เข้าเต็มๆเลยค่ะ ยินดีกับทุกคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เข้านะ เดี๋ยวเอาไว้ งวดวันที่หนึ่งกันยา เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูอีกเนาะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดให้เร็ว ให้ไว้เร็วเกินก็จะ เดี๋ยวจำไม่ได้ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวสัก อ่า อีกสัก สองสามวันนะคะ ประมาณ สักวันที่เท่าไหร่ดีอะ สักวันที่สิบแปดไหม เดี๋ยววันที่สิบแปดจะมาลงให้นะคะ ยังไงถ้าใครชอบติดตามเราไว้ด้วยนะคะ เราจะมาลงให้ทุกงวดเลย ปฏิทินคำชะโนด อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ แต่เราว่าถ้าวิ่งอะ วิ่งข้างบนด้วยค่ะ เราว่าเข้าเกือบทุกงวดเลยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วเราจะมาบอก จะเอามาให้ดูทุกงวดเลยค่ะ วันนี้ก็ยินดีกับทุกคนที่ได้รางวัลด้วยนะคะ เราธนากับสามีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเอาไว้เจอกันอีกสามวันนะคะ